ฉันคือผู้กำหนดชะตาชีวิตของฉันเอง ฉันคือคนโชคดีตลอดเวลา ทุกสิ่งที่ฉันทำล้วนดึงดูดสิ่งดีงามมามากมายทุกนาที ฉันสร้างความมั่งคั่งในทุกๆด้านได้อย่างง่ายๆสบายๆ ฉันคือเครื่องผลิตความสุข ยิ่งฉันมีความสุขมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งฉันช่วยเหลือผู้คนมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งเจริญเฟื่องฟูมากขึ้นเท่านั้น ชีวิตฉันเจริญเติบโตแบบก้าวกระโดด ทุกๆย่างก้าวในชีวิตของฉัน ล้วนแต่มีความมั่งคั่งในทุกวินาที ฉันได้ยินได้ฟังแต่เรื่องสิ่งดีงาม พลังงานด้านดีมากมายอยู่ภายในร่างกายและจิตใจของฉัน ทุกสิ่งที่ฉันทำล้วนสำเร็จง่ายๆสบายๆ ไม่มีอำนาจใดทำลายความมั่งคั่งของฉันได้ ไม่มีอำนาจใดทำลายความเจริญรุ่งเรืองของฉันได้ ทุกสิ่งที่ฉันคิดล้วนแต่เป็นสิ่งดีงามในทุกโมงยาม ฉันหยิบจับสิ่งใดเป็นเงินเป็นทองตลอดเวลา เงินทุกสกุลเงินต่างไหลมาเทมาหาฉันในทุกวินาที เงินทองที่ฉันมีต่างขยายแตกตัวผลิดอกออกผลตลอดเวลา ฉันสร้างเงินแห่งความสุข ขยายเติบโตรุ่งเรืองไปทั่วโลก เงินทองมากมายมหาศาล ต่างถูกดึงดูดมาหาฉันตลอดเวลา ทั้งยามหลับ ยามตื่น ยามกลางคืน ยามกลางวัน